ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราศูนย์มทสจะมีนิทานมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เตรียมรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานนานมากณดินแดนแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวนามว่าซินเดอเรลล่า ลิฟซินอยู่ไหน นางถูกกดขี่ข่มเหงโดยแม่เลี้ยงใจร้าย และลูกสาวทั้งสองมาโดยตลอด
อีเซน เมื่อกี้เธอทำเท้าฉันเจ็บ การขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ จะบอกอะไรให้อย่างนะ เวลาไหว้คน สองมือพนมตรงกลางอกหัวตรงต่ำ ไหนไหว้ใหม่สิ อืมเก๊ๆกังๆเนาะว่าแล้ว การอบรมสั่งสอนพื้นฐานนะ ลุกขึ้น แต่งตัวเสื้อผ้า ให้มันเรียบร้อยหน่อย ไหนดูสิใส่ไหม ดี
ประกาศประกาศ นี่คือสารจากพระราชา พระองค์ทรงต้องการให้จัดงานเลี้ยงเต้นเต้นรำขึ้น เพื่อหาคู่ครองให้กับองค์ชาย
ซินเดอเรลล่าไปรับสารจากคนส่งสารมาบอกแม่เลี้ยงและลูกๆของนาง
สารจากพระราชา งานเลี้ยงคนชั้นสูง คนชั้นต่ำอย่างเธอไม่มีวันได้ไปหรอกนะ
ซินเดอเรลล่าครั่นครวญอยากไปงานเลี้ยงเต้นรำ นางฟ้าแม่ทูนหัวจึงปรากฏตัวขึ้น
ข้าคือเทวดา ข้ามาที่นี่เพื่อมอบความเมตตาแก่เจ้า ข้ามีสองสิ่งให้เจ้า อย่างแรกคือ ชุดที่เจ้าต้องการ ชุดนี้จะทำให้เจ้าชายประหลาดใจ และเจ้าชายต้องสนใจเจ้าแน่นอน และประการที่สอง ข้าจะให้ความรู้แก่เจ้า นั่นก็คือ โหโจมาผูกไว้ห่างจากตัวบ้าน
ซินเดอเรลล่าที่พร้อมไปด้วยชุดที่สวยงาม ก็ได้ไปเข้าร่วมงานเต้นรำและได้พบกับเจ้าชาย แต่แล้วเมื่อเวลาได้ล่วงเลยมาถึงตอนเที่ยงคืน ซินเดอเรลล่าจึงตัดสินใจวิ่งออกมาจากงานเต้นรำแต่ก็เผลอทำรองเท้าแก้วที่เทวดาเสกมาให้ตกไว้ เจ้าชายที่ตามมาไม่ทันจึงหยิบรองเท้าขึ้นมาดู และเริ่มตามหาผู้ที่สวมใส่รองเท้านี้ได้
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแม่มดแก่แก่ที่อิจฉาในความงามของสโนไวท์
เออแอปเปิลไหมจ้าลูก ก็อยากกินอยู่พอดีเลยค่ะคุณยาย ขอบคุณนะคะ
นางได้นำแอปเปิลอาบยาพิษของตัวเองให้สโนไวท์กิน และสโนไวท์เมื่อได้กินแอปเปิลอาบยาพิษก็ได้เข้าสู่ห้วงนิทราอย่างตลอดกาล เมื่อคนแคระทั้งเจ็ดกลับมาจากการทำงานก็ได้พบสโนไวท์นอนสิ้นลมอยู่ก็ตาพากันตกใจ
โอ้ฟวยฟวยฟวยอันนี้ช่วยช่วยช่วย
ทันใดนั้นเองเจ้าชายซึ่งกำลังออกตามหาซินเดอเรลล่า ก็ผ่านมาพบเหตุการณ์พอดี
นางเป็นอะไรกัน แล้วข้าต้องทำอย่างไรนางถึงจะฟื้นขึ้นมา แล้วพวกเจ้าคือใครกัน แล้วนางเป็นอะไรกันข้าต้องทำอย่างไร
ข้าไม่รู้ข้าอ่านมาเจ้าต้องถูก เจ้าท่าน หน้า
อ้าวแล้ว
หน้า
แล้วข้าต้องทำอย่างไรกัน
อยาก สื่อแอปเปิลเม็ดกระชิช ห้าหกเก้าบรรทัดที่เก้า เขาบอกว่าต้องจูบคนแค่ คนที่หก
ฮะ จูบคนแค้คนที่หก
หนึ่ง สอง
สาม สี่
ห้า ห้า หก ฮะ
เมื่อได้ยินคำแนะนำเจ้าชายก็ได้ทำตามคำคำแนะนำอย่างไม่ลังเล และได้จับจุมพิตกับคนแคระสโนไวท์จึงได้ตื่นจากนิทรา
ข้าข้าอยากขอดูรองเท้าเจ้าหน่อย เออ เท้าท่าน ไม่น่าจะพอกับรองเท้าที่ข้ามีอยู่ ข้าขอโทษนะ ข้าว่า จบแบบเจ็บๆดีกว่าเจ็บแบบไม่มีวันจบนะสโนไวท์
เจ้าชาย
ละ เดี๋ยวสโนไวท์ เดินไปข้างหน้าอย่างเหงาๆดีกว่ากลับทางเก่าแล้วปวดใจนะ
แล้วเจ้าชายก็ออกเดินทางต่อโดยปล่อยให้สโนไวท์ล้มอยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหนูน้อยหมวกแดงคนหนึ่งที่กำลังเดินทางไปเยี่ยมคุณย่าที่ป่วยอยู่แต่โชคร้ายคุณย่าถูกหมาป่าจับกินเสียแล้วแล้วปลอมตัวเป็นคุณย่าหวังจะจับหนูน้อยหมวกแดงกิน
ก๊อกก๊อกก๊อก
คุณย่าคะหนูน้อยหมวกแดงมาแล้วค่ะ คุณย่าไม่สบายเหรอคะ
ใช่จ้า
ว่าแต่เอ๊ะทำไมมือคุณย่าถึงใหญ่ผิดปกติ เท้าก็ด้วย แถมหูก็ยังกางอีกต่างหาก แถมฟันก็ใหญ่ผิดปกติด้วย
ก็เพื่อจะได้กินหลานไง
เมื่อหมาป่าพูดจบก็ได้ลุกขึ้นจากเตียงก่อนที่จะหนูน้อยหมวกแดงกิน ทันใดนั้นเองเจ้าชายที่กำลังเดินทางตามตามหาซินเดอเรลล่าก็ได้เดินมาผ่านมาพอดี แต่เมื่อเจ้าชายเปิดประตูจึงได้พบกับเหตุการณ์ที่หมาป่าจะจับหนูน้อยหมวกแดงกิน จึงจะทำการเตรียมช่วยในการป้องกันเอ้ยปกป้อง แต่ยังไม่ทันได้ช่วยเลยหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ฆ่าหมาป่าแบบตีทีเดียวตาย เจ้าชาย
เป็นไรหรือเปล่าคุณแดงคุณน้อยหมวกแดง
ข้าไม่เป็นไร
ดีแล้วนะ
เจ้าชายจึงได้ออกเดินทางตามหาซินเดอเรลล่าต่อไป
เมื่อเจ้าชายเดินทางต่อ ก็ได้มาเดินทางมาเจอกบตัวหนึ่งระหว่างทาง ทันใดนั้นเอง คนแคระที่มาจากไหนก็ไม่รู้ ก็ได้มาแนะนำเจ้าชายว่า
ข้ารู้ข้าอ่านมา เจ้าต้องจูบมัน
ฮะ
เมื่อได้
จูบอีกแล้วเหรอ
เมื่อได้ฟังคำแนะนำเจ้าชายก็ได้จูบพีชกับกบทันทีทันใดนั้นเอง กบก็ได้กลายร่างเป็นเจ้าหญิงที่งดงาม เจ้าชายที่มีความมุ่งมั่น ที่จะตามหาซินเดอเรลล่า ก็ถอดใจและอยู่กับเจ้าชายกบ เอ้ยเจ้าหญิงกบอย่างมีความสุขจบ
เพื่อนๆครับ
เราเด็กวมว มทส
Thank you for your attention ครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นเพียง teaser มิวสิกวิดีโอของโครงการวมวมรสนะครับ ติดตามชมได้เร็วๆนี้นะครับ Official Music Video หรือติดตามได้ทางเพจ Facebook โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ หรือท่านใดอยากสอบถามข้อมูลติดต่อได้อีกก็ Facebook Inbox เข้ามาได้นะครับ สุภาลวิทย์ศรีเมืองเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ติดต่อได้เบอร์เบอร์ก็มีนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หก ห้า ครับ ครับผมขอบคุณครับ